นายกรัฐมนตรีไล่บี้เรื่อง SMS เตือนภัยนะครับทำไมไม่ถึงประชาชน ระบุข้อความที่ส่งไปก็ไม่มีประโยชน์ สั่งปภ.กสทช.เร่งแก้ไข แล้วก็สั่งคมนาคมนะครับเตรียมแผนรับมือภัยพิบัติให้ชัดเจน อย่าทำให้การจราจรเป็นอัมพาตอีก หลังแผ่นดินไหวทำรถติดไปทั่ว
สิ่งแรกที่ต้องควรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรคะ ประชาชนควรได้รับรู้อะไรบ้าง ใช่ในเรื่องของ SMS ไหมคะ ถ้าใช่เนี่ยหน่วยงานไหนนะคะที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
คือเรื่องขออนุญาตครับ
ทุกคนยกมือตอบได้เลยนะคะเพราะอันนี้ต้องทำงานร่วมกัน
ขออนุญาตครับจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
ค่ะเชิญท่านอธิบดีค่ะ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้เป็นประธานการประชุม ติดตามสถานการณ์การแก้ไขปัญหาแผ่นดินไหว โดยประชุมกันที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพนะครับ ก็มีนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมเพรียงกันเลยทีเดียวนะครับ เข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เลขาธิการกสทช.ด้วย พร้อมด้วยผู้แทนทางทหารนะครับ ทันทีที่เริ่มการประชุมท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ทวงถามในเรื่องของการแจ้ง SMS เตือนภัยจากเหตุแผ่นดินไหวที่มันมีความล่าช้าแล้วก็ไม่ทั่วถึง รวมทั้งข้อความที่ส่งก็ไม่มีประโยชน์มากนัก นอกจากคนไทยแล้วยังต้องคำนึงถึงนักท่องเที่ยว หรือชาวต่างชาติที่อยู่ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวด้วย จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งปภ.เอง กสทช.ให้เร่งแก้ไข แม้จะเข้าใจดีว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีใดแจ้งเตือนได้ล่วงหน้า ทั้งนี้นะครับนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรองเลขาธิการกสทช.ก็ได้ชี้แจงนะครับว่าได้รับข้อมูลแล้วก็ส่งต่อ SMS ให้กับประชาชนแล้วในเวลา 14:44 น.โดยส่งได้แค่เพียงแสนถึง 200,000 หมายเลขเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราก็เพิ่งได้ Cell Broadcast หรือวิธีการส่งข้อความสั้นไปยังผู้ใช้โทรศัพท์มือถือหลายรายในพื้นที่ที่กำหนดนะครับ มาในเดือนกรกฎาคม ซึ่งยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โดยในชั่วโมงแรก กสทช.ได้ทยอยส่ง SMS ไปรวมทั้งหมด 10 กว่าล้านหมายเลขด้วยกันนะครับ โดยทยอยส่งทีละ 200,000 หมายเลข นอกจากนี้นะครับได้สอบถามไปยังเครือข่ายโทรศัพท์ True และก็ AIS โดยโอเปอเรเตอร์แจ้งว่าพยายามส่งข้อความภายในครั้งเดียวให้ได้มากที่สุด ซึ่งหากส่ง SMS มากกว่า 3 ล้านหมายเลข ต้องใช้เวลามากถึง 5-6 ชั่วโมงนะครับ โดยมีการส่ง SMS ไปยังประชาชนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และจังหวัดอื่นๆ อีก 4 จังหวัดครับ ส่วนทางด้านอธิบดีปภ.ก็บอกว่าครั้งแรกได้ส่งข้อความให้กับกสทช.แจ้งประชาชนได้ทราบถึงการเข้าอาคารได้ในกรณีที่จำเป็น เนื่องจากมี After Shock อยู่ ประชาชนก็จะลงมาอย่างเร่งด่วน อาจจะไม่ได้กลับเข้าไปหยิบทรัพย์สิน และในครั้งที่ 2 และ 3 ทางปภ.แจ้งไปในเวลา 16:07 น.เวลา 16:09 น.และในเวลา 16:44 น.ปภ.ก็ส่งข้อความให้กับกสทช.แจ้งประชาชนกลับเข้าอาคารได้ครับ นี่คือเรื่องของ SMS นะครับ ส่วนในเรื่องของเส้นทางการจราจรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนั้น นายชยธรรม พรหมสอน ปลัดกระทรวงคมนาคมก็ระบุได้ตรวจสอบโครงสร้างเส้นทางในความรับผิดชอบ ปัจจุบันเปิดให้บริการได้เกือบทั้งหมดนะครับ ยกเว้นรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็สายสีชมพู และทางขึ้นลงทางด่วนด่านดินแดง หากตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วจะเปิดให้บริการทันทีครับ ซึ่งทางนี้นะครับทางนายกก็กำชับกระทรวงคมนาคมให้วางแผน และก็จะทำแผนให้ชัดเจน ในการที่จะแก้ไขปัญหาการจราจร กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน พร้อมแจ้งเตือนประชาชนให้ชัดนะครับ ว่าเส้นทางไหนขัดข้อง จะสามารถใช้เส้นทางใดแทนได้บ้าง เพื่อไม่ให้การจราจรเป็นอัมพาตแบบวันที่เกิดเหตุอีกครับ